หลักโลหิตบทที่ 95 กระบี่สถานโลก ชายชราชุดหรูหราหัวเราะฮีหากล่าวว่า นี่เนื่องเพราะพวกเรามีวาสนาผูกพันกันจึงเกิดเหตุประจวบเหมาะปานนี้ตั้งเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชากระด้าง ท่านผู้เฒ่าบอกว่าจะเข้าสู่เทือกเขาเพื่อประกอบการค้า ไม่ผิดเป็นการค้าใดกันเป็นการค้าที่หากำไรก็อยู่กินกันได้ชั่วชีวิตไม่สำเร็จก็ขาดทุนย่อยยับทั้งตระกูล เมื่อเป็นเช่นนี้นับเป็นการค้าใหญ่โตไม่น้อย แน่นอนนี่ยังต้องกล่าวหรือ ต่างหึงแย่ฉุกใจได้คิดนี่หมายถึงพิธีชุมนุมในภูเขามังกรหมอบชัดๆแต่ที่แท้มันมีศักดิ์ศรีอย่างไร หากแม้มีเตียที่ฉุยและพวกอยู่ด้านข้างอาจบางทีรู้จักความเป็นมาของมัน หากแม้นเป็นบริวารของผู้ป้อมแนมทานอาจกระทบกระเทือนถึงแผนการใหญ่ขบคิดถึงตอนนี้พลันเกิดความตื่นตัวขึ้นมาจะสอบถามจุดประสงค์ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างไรกันโดยไม่ต้องสงสัยฝ่ายตรงข้ามเป็นชนชั้นจอมเจ้าเล่ห์หากมันยืนหยัดอยู่ข้างศัตรูตนนับว่าตกอยู่ท่ามกลางอุบายของฝ่ายตรงข้ามแล้ว ต่างหึงเอี้ยยามนี้จึงรับรู้ถึงรสชาติโดดเดี่ยวเดียวดายขาดที่ปรึกษาหารือชายชราชุดหรูหรากล่าวสืบไป น้องเรารุดมาใหญ่กัน ต่างหึงเอี้ยหันหางเสือตามลมในบัดดลกล่าวว่า ก็ประกอบการค้าเช่นกัน อะไรน้องเราเป็นคนค้าขายด้วยนับว่าประจวบเหมาะยิ่งขึ้นอีก ข้าพเจ้าก่อตำราไม่ได้ตำแหน่งร่ำเรียนกระบี่ไม่เป็นผล ได้แต่เปลี่ยนเป็นประกอบการค้า อ้อประกอบการค้าอะไรก็ไม่เล็กนักต้องดูตลาดการค้าเสียก่อนชายชราชุดหรูหรากล่าวว่าวิเศษแท้น้องเรากลับมีเป้าหมายสอดคล้องกับเล่าหูแต่ในเชิงการค้าเล่าหูได้คุกคีมาตั้งแต่เล็ก ต่างเฮเอียกล่าวด้วยเจตนาลึกล้ำ ข้าพเจ้าเพิ่งดำเนินการยังหวังให้แนะนำสั่งสอนด้วย ชายชราชุดหรูหรากล่าวอย่างจริงจัง สำหรับเรื่องการค้าเล่าหูสะสมจากประสบการณ์ชั่วชีวิตจนได้เคล็ดความสี่คำ อ้อขอเล่นถามด้วยเคล็ดความทั้งสี่คำคือมั่นคงแม่นยำโหดเหี้ยมพลิกแพง โดยยึดกลุ่มให้มั่นคงเพ่งเล็งจนแม่นยำตัดใจให้โหดเหี้ยมพลิกแพงตามสถานการณ์หากปฏิบัติไปตามนี้รับรองร่ำรวยมหาศาลไม่เช่นนั้นจะขาดทุนถึงเลือดเนื้อ ยากที่ก่อฟืนไฟพลิกต้นทุนคืนตั้งเฮเอียและฟังจนใจไหวหวั่นสถาน นี่ไม่ใช่วาจาเหลวไหล ความนี้มีเลสไนแฝงอยู่ ยิ่งแสดงออกว่าชายชรานี้ไร้กาจจริงๆ วาจาประดานี้กระตุ้นเตือนสติตังหึงเอี้ยว่าสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้จะต้องประสบชัยไม่อาจพ่ายแพ้ พึงกระทำตามเคล็ดมั่นคง แม่นยำ โหดเหี้ยมพลิกแพง โดยเฉพาะคำ ขาดทุนเลือดเนื้อ อย่างจี้ถึงจุดขานี้หากพลาดพลังพ่ายแพ้ก็มีโอกาสล้างแค้นจริงๆ ดังนั้นประสานมือกล่าวว่า ข้อวิจารณ์อันสูงส่งข้าพเจ้าเลื่อมใสนัก ชายชราชุดหรูหรารูปขาวยาวหัวเราะดังสนั่นกล่าวว่า น้องเราชาญฉลาดปราดเปรื่องสะกิดเล็กน้อยก็รู้สึกปุโป่ง ชมเชยไปแล้วแต่ข้าพเจ้ามีนิสัยประการหนึ่งไม่ขอประกอบการค้าที่ขาดทุน นั่นยิ่งสบอารมณ์พ้องต้องกับเล่าหูแล้วต่างเฮียลุกเค้นถามว่าตลาดการค้าของท่านผู้เฒ่าอยู่ในเขามังกรหมอบกำมัง วาจานี้ถามอย่างตรงๆคุกคามใกล้ความจริงเข้าไปชายชราชุดหรูหราหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ตอนนี้มิใช่เวลาสนทนาถึงการค้ายุติแต่เพียงนี้เถอะ ต่างหึกเอียยังคงไม่ปล่อยปละละเลยกล่าวว่าข้าพเจ้าคิดใคร่ทราบว่าชายชราชุดหรูหราโบกมือตัดบทว่า กล่าวมากความก็ไร้ประโยชน์สนทนาถึงเรื่องอื่นเถอะ เป็นวาจาที่ลึกล้ำยากจะยังอีกประโยคหนึ่งต่างหึกเอียไม่สบายใจยิ่งคำนวณนับเวลาหลงเหลือเพียงหนึ่งคืนครึ่งวันจึงจอกเท่ายิ่งนี้ยังคงปีกตัวจากมาจะประเสริฐกว่าดังนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดขออำลาฉวยโอกาสที่อากาศเย็นสบายเร่งรุดเอียยะทางหนึ่ง ไม่ต้องร้อนรนเราฮูทราบว่าน้องเราจะประกอบการค้าใดไปถึงก่อนก็ไร้ประโยชน์ยังมีเวลาเหลือเฟือทีเดียวต่างเหอเอียสถานใจอย่างรุนแรงยิ่งรับฟังยิ่งน่าประวันพันพึง ดูท่าทีฝ่ายตรงข้าม ทราบประวัติความมาของตนจริงๆนี่จะต้านรับอย่างไร ลงมือหรือเกรงว่าจะก่อกวนสถานการณ์จนเลวร้ายขึ้นจากไปหรือนั่นนะเป็นแผนประเสริฐสุดรอจนเที่ยงวันพรุ่งนี้ค่อยปรากฏกายฝ่ายตรงข้ามแม้อคติคิดหลายก็มีอาจดำเนินอุบายได้ ดังนั้นผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการอำลาจากไป มีเรื่องรีบด่วนหรือ ถูกแล้ว หากจะประกอบการค้าไม่อาจร้อนรุ่มได้ไม่เช่นนั้นจะฝืนเคล็ดคำมั่นคง ข้าพเจ้าทราบดีมิอาจไม่ไปหรือมิผิดอย่างนั้นเล่าหูก็ไม่ขัดขวางท่าน ต่างหึกเอี้ยดีดกายไปทันทีน้องเราม้าของท่านเล่าชายชราชุดหรูหราส่งเสียงทักท้วงต่างหึกเอี้ยแซงเป็นไม่ได้ยินพงปราประดาดุจสายฟ้า เร่งเร้ากำลังภายในถึง12ส่วนอึดใจเดียวโลดแล่นไป30กว่าลี้หยุดยั้งลงบนยอดเขาลูกหนึ่งในยามนั้นมาเกิดปฏิภาณวูบถึงกับหัวเราะออกมาฉะไหนลืมเลือนวิชาแปรสีละร่างรีบเร่งเดินทางใหญ่กันหากแปรเปลี่ยนโฉมหน้าอีกฝ่ายตรงข้ามก็จะจำไม่ออกแล้ว ดังนั้นใช้วิชาแปรสีละร่างอีกเปลี่ยนเป็นบุรุษกลางคนผิวดำเมื่อมผู้หนึ่งแล้วเลือกที่รับลมค้างแรมวันที่สองอลุโนไทยพอลอยเด่นก็เริ่มออกเดินทางโดยไม่เร่งร้อนกระไร ประมาณ4 โมงเช้ามาถึงป่าภูเขามังกรหมอบและเห็นผู้คนที่รุดมาล้วนตื่นเต้นตึงเครียดอะไรปานนั้น หลังจากผูกม้าที่ป่าภูเขาก็ลานเข้าภูเขาไปสำหรับผู้เดินเหินด้วยฝีเท้าก็ไม่หยุดยั้งพักผ่อน วิ่งปราปราไปตามทางหุบเขาคราครั้งนี้ ที่ผิดแผกจากการก่อนคือไม่มีกฎระเบียบฝ่า3ด่าน ผู้มาไม่ต้องอาศัยวิชาฝีมือเข้าหุบเขา ต่างหึงเอียหยุดชะงักในดงไม้นอกหุบเขา หวังว่าสามารถพบผ่านคนของเตียที่ฉุยเพื่อที่จะเข้าใจสถานการณ์ทั่วไปทันใดซุ้มเสียงที่ไม่คิดใคร่รับฟังเสียงหนึ่งดังว่า น้องเราเพิ่งมาหรือมาเถอะรับประทานประทังหิวเสียก่อนไม่เช่นนั้นจะกระทบเทือนถึงการค้าต่างเหอเอียสถานใจอย่างรุนแรงเบือนหน้ามองไปชายชราชุดหรูหรากำลังกวักมือเรียกหาในที่ห่างไปนี่ยังไม่ใช่พิสดารนักตนได้แปรเปลี่ยนสีละร่างอีกคราฝ่ายตรงข้ามยังคงมองประหลาดเดียวก็จดจำออก ดังนั้นตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวสาวเท้าตรงหาพันฉุกคิดว่าตนยังสวมใส่อาภรณ์ชุดเดิมฝ่ายตรงข้ามอาจจะสังเกตจากความนี้ทดลองเรียกหาเปปะ จะทดสอบมันดูเมื่อมาถึงหน้าชายชรายังไม่ทันเอ่ยปากชายชราชุดหรูหราก็ยกนิ้วหัวแม่มือชูร่อนกล่าวว่าน้องเรานับว่ารู้ซึ้งถึงเคล็ดความทั้งสี่คำ นี่เป็นการพลิกแผงชัดๆเมื่อเป็นเช่นนี้ตั้งหึกเอียก็มีวาจากล่าวแล้วกิ่งเกงในชายชรานี้อย่างยิ่งยวดหรือวันนี้จะพลาดพลั้งในน้ำมือของมันจริงๆหญิงรับใช้นามเซี่ยวหลังล้วงเสบียงกังเนื้อตากแห้งออกมาเทน้ำสะอาดชามหนึ่งวางลงบนก้อนหินกล่าวว่า กงจื้อเชิญรับประทานความรู้สึกของต่างหึกเอี้ยยามนี้สุดที่จะบรรยายได้ตนเท่ากลายเป็นหุ่นที่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามจับเชิดเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้แล้วได้แต่ตัดใจเป็นไม่อนาทรสุดนั่งลงกัดกินเมื่อรับประทานเสร็จสิ้นห่างจากยามเที่ยงเพียงครึ่งชั่วยามนอกหุบเขาปราจากเงาร่างผู้คนแล้วชายชราชุดหรูหรากล่าวอย่างเคร่งขรึม ใกล้จะถึงเวลาแล้วการค้ารายนี้ขอมอบอยู่ในมือของท่านจดจำไว้ไม่อาจขาดทุนเด็ดขาด ตั้งเหิงเอียสถานขึ้นด้วยความหวั่นไหวโพ่งว่าท่านที่แท้เป็นใคร การค้าพอเสร็จสิ้นท่านจะทราบเองไปเถอะ ตั้งเหิงเอียพกพาความคลางแคงจนแน่นอกประสานมือต่อชายชราหันกายสู่หุบเขา1 9 2 9คล้ายกับเหยียบย่ำทางหุบเขาใต้เท้าจนแหลกละเอียด เมื่อผ่านทางหุบเขาอันคับแคบแววเสียงผู้คนดังอื้ออึงและเห็นริมบึงแออัดไปด้วยคลื่นมนุษย์ในรูปลักษณะการแต่งกายต่างๆบนแท่นศิลาธรรมชาติอันกว้างใหญ่เวิงว่างเปล่าปราจากเงาร่างผู้คนตั้งเหิงเอียเพ่งมองหลักโลหิตอันตะงาดงำ หลังแท่นศิลานามตั้งเหิงเม้งพอปรากฏแก่สายตาถึงกับเลือดลมพุ่งพ่านละอุเมื่อเลื่อนลงมาพบเห็นนามช่างหม้อส่งเพิงอาฆาตพยาบาทก็ฮือโหมขึ้นอย่างรุนแรงตั้งเหิงเอียยื่นมือไปสัมผัสด้ามกระบี่มังกรขนดความฮึกเหิมห้าวหาญประดังขึ้นจนเปี่ยมล้น ตรงมุมเงียบสงัดทางขวาของเบิงน้ำ วางไว้ด้วยเกี้ยวอสูรที่สั่นสถานขวัญผู้คน ฝูงชนแม้แออัดเบียดเสียดแต่ในสมี3 วาของเกี้ยวอสูรมิมีผู้ใดกาสอดแทรกกายเข้าใกล้ ต่างเหิงเอียอ้อมริมเมืองรอบหนึ่งพบเห็นเซอเจกอูบนเจกหงและหากเมี่ยเอียงก็ร่วมด้วยนักศึกษามือโลหิตเบียดเสียดมาถึงริมเบิงน้ำและคนของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์กระจัดกระจายอยู่ทุกแห่งหนตั้งเหิงเอียไม่ได้ทักทายกับผู้หนึ่งผู้ใดฝ่าฝูงชนมายืนหยัดที่ซอกมุมหนึ่ง สามารถทะยานขึ้นแท่นศิลาการเวลาผ่านไปอย่างแช่มช้าจิตใจกับทุกผู้คนทวีความตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นทุกขณะจิตตั้งเหิงเอียหากห้ามอารมณ์ตัวเองอย่างสุดความสามารถสงบสติเฝ้ารอคอยในวินาทีสุดท้ายนี้จะเกิดเหตุไม่คาดหมายหรือไม่ อย่างยากจะคาดคะเนได้ เที่ยงตรงเสียงมาล่อกังวานขึ้น3 ครั้งคืนเสียงรอบบริเวณหยุดชะงักไปอย่างกระทันหันเงียบสงัดงันจนหน้าพันพึงชายชราผู้หนึ่งปรากฏขึ้นบนแท่นศิลาในบริเวณเกิดความปั่นป่วนเล็กน้อยแต่แล้วก็กลับคืนสู่ปกติ ชายชรานั้นประสานมือไปรอบส่งเสียงอันเข้มแข็งกังวานว่า เล่าหูจ้งกวงป้อมไร้เทียมทานงักไต้ ได้คำสั่งเป้าจู้ประมุขป้อมมาประกาศว่าการประลองฝีมือจะเริ่มต้นในบัดดล หยุดไปเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ผู้ท้าทายประลองครั้งนี้คือเพชฌฆาตเสื้อเขียวตังเหิงเอี้ย บัดนี้ขอเชิญผู้ท้าประลองปรากฏตัวขึ้น เมื่อประกาศจบสิ้นยังไม่เห็นปฏิกิริยาใดรอบบริเวณเริ่มมาเกิดเสียงซุบซิบดังสับสนขึ้น ผู้คนทั้งหมดเหลียวซ้ายแลขวาหวังว่าสามารถพบเห็นผู้ท้าทายประลองท่ามกลางความตึงเครียดและหลอนลุ่มเวลาชั่วน้ำเดือดผ่านไปแล้วก็มีปฏิกิริยาใดๆผู้คนบางคนเริ่มคาดคะเนว่า หรือเป็นเช่นการก่อนยุติโดยไร้การต่อสู้ เพชฌฆาตเสื้อเขียวคงถอนตัวโดยจิตขาดเขาโจงกวงป้อมไร้เทียมทานอรหารเหล็กงักใต้ประกาศอีกว่าตามกฎที่วางไว้ยามเที่ยงหากล่วงเลยอีกครึ่งชั่วยามผู้ท้าทายประลองยังไม่ปรากฏกายขึ้นผู้รับท้าทายจะดำรงตำแหน่งสืบไปภายในบริเวณบังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างสับสน ทันใดในกลุ่มคนบังเกิดซุ้มเสียงแกร่งกล้าวสถานหูเสียงหนึ่งดังว่า ผู้รับท้าทายสมควรปรากฏกายขึ้นตามมา วาจาพอกล่าวออกเสียงสนับสนุนได้ดังอย่างเกิกก้องอรหันเหล็กงักไตยกสองมือขึ้นร้องดังว่า สหายร่วมแนวทุกท่านโปรดรักษาความสงบขณะเดียวกันชายชราชุดทองมาลายับผู้หนึ่งได้ผิวริ้วสู่แท่นศิลายืนหยัดอยู่กึ่งกลางหันหน้าเข้าหาฝูงชนประสานมือกล่าวว่า ช่างหม้อทรงขอถามไถ่สุขภาพสหายทุกท่าน ในบริเวณเมื่อเกิดเสียงโห่ร้องดังขึ้นแต่ก็แฝงเสียงซุบซิบสนทนาอรหันเหล็กงากไต้ลาดถอยไปอยู่มุมหนึ่งเงาร่างอีกสายหนึ่งพุ่งขวับขึ้นสู่แท่นศิลากลับเป็นชายชราชุดหรูหราผู้หนึ่งรอบบริเวณบังเกิดซุ้มเสียงดังว่า หรือนี่เป็นเพชฌฆาตเสื้อเขียว ไม่คับขายเลยประมุขป้อมน้ำทานช่างหม้อส่งเบิร์นล่างไปกล่าวว่า สหายมีเจตนาใดชายชราชุดหรูหราร้องดังว่า เราเป็นตัวแทนกล่าววาจาให้กับผู้ท้าทายประลอง ประมุขป้อมน้ำทานหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า สหายเป็นยอดคนสาธิตใด ชายชราชุดหรูหราสาวเท้าเคลื่อนกายหันหน้าเข้าหากลุ่มผู้กล้าต่างเหือกเอียที่ซุกซ่อนนั้นกายอยู่รอบแตกตื่นในใจชายชราลึกลับนี้กับระบุว่าเป็นตัวแทนของตนชายชราชุดหรูหราประสานมือคารวะกล่าวเสียงกังวาน เราบุรุษไร้สภาพเจียตงหลีขอเป็นสักขีพยานให้กับผู้ท้าทายประลองเพชฌฆาตเสื้อเขียวต่างหึงเอียรอบบริเวณแหวกเสียงอุทานดังระงมบุคคลที่ปลอมแปลงได้สารพันเลิกล้ำจนพูดเทพไม่อาจอย่างคาดนี้ถึงกับปรากฏกายขึ้นที่นี้ประมุขป้อมน้ำทานหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงในความเข้าใจของมัน บุรุษไร้สภาพถูกทารกพิเศษต่างอู้ฆ่าทิ้งแล้วเนื่องจากไม่มีผู้ใดพบเห็นโฉมหน้าแท้จริงของบุรุษไร้สภาพมิอาจทราบว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมต่างหึกเอียกับรอบขยี้เท้าตนสมควรนึกได้แต่แรกว่าต้องเป็นท่านแต่ที่ปรากฏแก่สายตาตอนนี้ก็ไม่แน่นักว่าจะเป็นโฉมหน้าแท้จริงของบุรุษไร้สภาพ บุรุษไร้สภาพเจียตงหลีร้องอีกว่า ผู้ท้าทายประลองครั้งนี้ก็คือบุตรกำพร้ายอดที่ระดับหนึ่งแห่งแผ่นดินรุ่นก่อนตั้งเฮงเมงเสียงอุทานอันแตกตื่นดังจากทุกทิศทางกล้ามเนื้อบนใบหน้าประมุขป้อมน้ำทานกระตุกเข้าหากันแต่มันพยายามควบคุมสติกล่าวเสียงทุ้มหนัก ตัวแทนของสหายไฉนไม่เห็นปรากฏกาย บุรุษไร้สภาพหัวเราะฮาฮากล่าวว่า มันรับรองไม่สละสิทธิ์ท่านคอยดูไปเถอะ จบคำลาถอยไปอย่างด้านข้างอรหันเหล็กหักใต้ร้องอดังว่า เหลือเวลาอีก15 นาทีผู้ท้าทายประลองหากไม่ปรากฏกายขึ้นเท่ากับสละสิทธิ์ พึ่งขาดคำเงาล่างสายหนึ่งพันยานขึ้นสู่ท้องฟ้าบิดเอวกลางกาดวูบหนึ่งขายกระเด็นตัวมหึมาผิวลงบนแท่นศิลาเห็นเป็นนักศึกษาสง่างามอายุ20 ปี แพ้จะฆ่าเสื้อเขียว บุคลิกที่รอเรานัก ประมุขป้อมน้ำทานถอยกายไป3 ก้าวใหญ่ มันไม่อาจควบคุมตัวเองต่อไปแล้วกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกก็หากันอย่างรุนแรงยามนี้อยู่เบื้องหน้าผู้กล้าทั่วแผ่นดินมันยังไม่อาจเลิกราได้เหตุการณ์ล้วนนอกเหนือความคาดหมายของมัน มันแม้มีแผนชั่วร้ายอยู่เต็มอกก็ไม่สามารถดำเนินได้ตั้งเหิงเอียหน้าเคร่งเครียดเย็นชาตาสับประกายอำมหิตผนึกจนคล้ายเป็นวัตถุมีสภาพขม้นมองประมุขป้อมน้ำทานอย่างขุ่นแค้นและประสานมือไปทั้งสามด้านกล่าวเสียงกังวาน ข้าพเจ้าตังเหิงเอียบุตรชายยอดที่มือระดับหนึ่งแห่งแผ่นดินรุ่นก่อนตังเหิงเม้งได้รับเกียรติจากสหายร่วมแนวทุกท่าน เร่งรุดมาร่วมพิธีชุมนุมเป็นที่ตื้นตันใจนัก บิดาผู้ล่วงลับถูกผู้ชั่วช้าวางแผนประทุษร้ายพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียวพกพาความแค้นสู่ปรภพ มารดาก็ตมตอมใจจนเสียชีวิตผู้ท้าทายประลองรุ่นก่อนจอมเท่าเขางามโง่แป๊กกึ่งก็ประสบภัยเชกเช่นบิดาประมุขป้อมน้ำทานตวาดว่า ตางเฮงเอียอย่าได้มัวเมาจิตใจผู้คนให้วุ่นวายความยุติธรรมย่อมเกิดจากใจคนตั้งเฮงเอียหันขวับไปโขบเขี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่า ช่างหม้อส่งท่านเพราะเพื่อจารึกน้ำบนหลักโลหิตกลับไม่คำนึงถึงการใช้วิธีนานาอาศัยน้องสาวร่วมสายเลือดกวนอิบยกช่างหม้อดังเป็นเหยื่อล่อชักชวนนักพจจักรวาลแถบทักษิณเข้าร่วมด้วยประทุษร้ายสหายร่วมแนวนับเป็นมลทินมัวหมองแก่บุริมตงหวนกล่าวจบคำเบื่อหน้าไปยังกลุ่มผู้กล้าหาญอีกส่งเสียงว่า หลักโลหิตนับเป็นชนวนแห่งเพศภัยสหายร่วมแนวก็ทราบประจักษ์ชัดแล้ว ตั้งเหิงเอี้ยวันนี้หากได้ใช้ด้วยโชคช่วยจะต้องทำลายหลักศิลานี้เพื่อกำจัดเพศภัยทั้งมวลหากพ่ายแพ้ในการต่อสู้บึงน้ำนี้ก็เป็นที่กบฝังร่าง วาจาประดานี้กล่าวด้วยความพุ่งพ่านฮึกหาญแม้ดานเดือดเกินไปจนอธิบายเรื่องราวไม่กระจ่างแต่จะเป็นที่น่าตื้นตันของผู้คนรอบบริเวณบังเกิดเสียงโห่ร้องดังเกิดก้องกัปนาท ประมุขพระนทานช่างหม้อส่งพันกระชากกระบี่ยาวออกกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดตั้งเฮงเอียอย่าได้ลืมศักดิ์ฐานะในตอนนี้คำป้ายผิดที่ไร้ความจริงเล่าหูไม่คิดถ่อมตัวไปอธิบายตั้งเฮงเอียหันกายไปยืนประจันหน้าประกายตาวูบวาบด้วยเพลิงอำมหิตทำให้ประมุขป้อมและลำธารต้องถอยกายไปหนึ่งก้าวอย่างลืมตัวอรหันเหล็กงักใต้ที่อยู่ด้านข้างแตกตื่นจนหน้าถอดสีแต่แรกแล้วตั้งเฮงเอียดึงกระบี่มังกรขนดออกอย่างเข้มช้าประกายเย็นเยียบลำหนึ่งพันศาสตร์พุ่งขึ้นสู่กลางท้องฟ้าประมุขป้อมเล่มทานคบกรามกรอดไม่ส่งเสียงกล่าววาจาหน้ากากของวีรบุรุษจอมปลอมเมื่อถูกกระชากออกสีหน้าจึงเปลี่ยนแววมุ่งมั่นประสงค์ร้ายคล้ายกับสัตว์ป่าที่ตะเตียมตะปบผู้คนตั้งเฮงเอียเน้นเสียงทีละคำ ช่างเป้าจู้อันยิ่งใหญ่บิดาผู้ล่วงลับพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียว วันนี้จะให้ท่านได้ลิ้มชิมรสชาติเยี่ยงนั้นเช่นกัน ประมุขป้อมทานช่างหม้อส่งหน้าบิดเบี้ยวจนผิดสารูปคู่คำรามว่าตั้งหึงเอียไม่ต้องใช้คารมคุยเคืองอาศัยกระบี่เข้าพิสูจน์กันเถอะ เชิญ เชิญทั้งสองฝ่ายล้างกระบี่ขึ้นสูงยืนประจันกันแน่วนิ่งมองแต่ไกลขายรูปปั้นศิลาสองรูปบรรยากาศตื่นเต้นตึงเครียดจนลมหายใจผู้คนแทบขาดห่วงรอบบริเวณเงียบสงัดจนเข็มตกสักเล่มยังได้ยินคู่ต่อสู้ทั้งสองล้วนมีท่วงท่าสมาธิแกร่งกร้าวลึกล้ำถึงขั้นสุดยอดไร้ช่องว่างรอยโหว่ให้จู่โจมทำลายได้ตั้งเฮงเอียแผ่พุ่งกำลังภายใน12ส่วนใส่ตัวกระบี่ความอัปยศโอสูในหลายปีมานี้มุ่งหวังว่าจะรับการชดเชยทดแทนในการจู่โจมครานี้เท่านั้น จักรวาลล่มสลายจักรวาลล่มสลายตั้งเฮงเอียนึกทบทวนแต่ไม้ตายสูงสุดท่านี้ นับแต่ออกท่องเที่ยวมายังไม่เคยใช้ออกอย่างสุดกำลังมาก่อน การเวลาขายหยุดชะงักไปชั่วขณะ ในบริเวณมีผู้คนไม่น้อยที่รอบเช็ดเหงื่อบนใบหน้าสายตาทุกคู่ล้วนเบิกค้างไปฉากที่จะบัดขึ้นในวินาทีข้างหน้าสุดที่จะคาดคิดคะเนได้สถานการณ์เช่นนี้กล่าวได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน เฮ้ยเสียงตวาดดังทำลายความเงียบสงัดอย่างสิ้นเชิงมิทราบผู้ใดลงมือก่อน และเห็นประกายกระบี่สองสายแฉลบแปรปราเข้าหากันลังสีกระบี่ปกคลุมไปทั่วทั้งท้องฟ้าในเสียงโลหะปะทะกันอย่างสถานถี่ยิบม่านกระบี่สลายวับไปสิ้นบังเกิดเสียงครางหนักๆดังตามติดขึ้นความเงียบสงัดปรากฏแทนที่ทั้งสองฝ่ายยังยืนประจันกันเพียงแต่สภาวะที่ได้แปรเปลี่ยนไปผู้ใดชนะผู้ใดพ่ายแพ้ โครมประมุขพ่อเล่มทานล้มฟุบลงตั้งแต่ทรวงอกถึงท้องน้อยถูกกรีดเป็นบาดแผลกระบี่สายยาวเหยียดโลหิตสดๆฉีดพุ่งออกมาดุจน้ำพุ กระบวนท่าเดียวเพียงกระบวนท่าเดียวเท่านั้นประวัติศาสตร์เมื่อ10 ปีก่อนได้ซ้ำรอยอีก นี่นะเป็นกระบี่สถานฟ้าสะเทือนดินข่มขู่ภูตเทพให้หวั่นไหวอย่างแท้จริงเสียงอุทานดังขึ้นอย่างแตกตื่นขวัญเสียสถานทั่วหุบเขามังกรหมอบตั้งหึกเอียสอดกระบี่คืนฝักพันก้มกายลงยื่นมือรวบจับสองเท้าของผู้พ่อเล่มทานเงาลางหลายสิบสายพุ่งปราดขึ้นสู่แท่นศิลา จำแนกไม่ออกว่าเป็นผู้ใดกัน ทั่วทั้งบริเวณปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นในบัดดล ตั้งหึงเอียสองตาแดงฉานแทบมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาตะเบงเสียงว่า ช่างหม้อทรงเราจะฉีกกระชากเจ้าทั้งเป็น